สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านมาชมการ ชาร์จบาลานซ์แบตเตอรี่ นะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้า แอมป์ แปด ก้อนนะครับ แบบแบบชาร์จแบบตามยถานะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาดูการชาร์จมาดู แบตเตอรี่ที่เพิ่งสั่งเข้ามาก่อนนะครับ ผมสั่งเข้ามาจะมีสอง ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี ขนาด แปดสิบ แปดสิบสาม แอมป์ แต่ความจุจริง เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ ตัวนี้ ทางผู้ขายเขียน ค่าความต้านทานของแต่ละเซลล์มาให้ด้วยนะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เป็น แคท แอล นะครับ ความจุจริง เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ แปด ก้อน พร้อมกับตัว นี้ครับ ก็จะเป็น แคท แอล เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ สี่ ก้อน อันนี้จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ จะเอามาทำระบบ สิบสอง โวลต์ ทั้ง ทั้ง สาม ชุดนะครับ ตัว แปด ก้อนนี้ก็จะแยกเป็น สี่ ชุด สี่ ก้อน อีกหนึ่งชุดสำหรับลงกล่องนี้นะครับ อันนี้กล่องสำหรับ แปดสิบสาม แอมป์ นะครับ แบตชุดนี้ วางแนวตั้งลงในกล่องไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องจะต้องวางแบตเตอรี่เป็นแบบแนวนอนนะครับ เพราะว่า แนวตั้งใส่ไม่ได้ เพราะว่าความกว้างของชุดนี้ลงกล่องไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ ลงกล่องได้พอดีนะครับ ที่สั่งซื้อเข้ามาก็ จะมี กล่องสลับแบบแต่ละชุดนะครับ จะมี เทปสับปะรด บี เอ็ม เอส ตัวนี้ หกสิบ แอมป์ สำหรับแบตชุดเล็กนะครับ ชุด ชุด แปดสิบสาม แอมป์ นะครับ พร้อมกับตัว กล่องฟิว อันนี้เอาไว้ป้องกันตัว Active Balance นะครับ เพื่อเผื่อว่าอะไรช็อตก็ให้ฟิวมันขาดก่อน Active Balance จะได้ไม่พังนะครับ แล้วก็นี่คือตัว Active Balance ห้า แอมป์ นะครับ สาม ตัว นะครับ ส่วนตัว แบตเตอรี่ชุดใหญ่ก็จะใช้ตัว บี เอ็ม เอส ตัวใหญ่หน่อยครับ อันนี้ หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ เป็นของ ดาลี่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู ว่า ชาร์จ ชาร์จ balance ตามตามยถาเป็นยังไง อันนี้อาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะครับ เพราะว่าเป่าระบายความร้อนให้กับตัว อันนี้เป็นวงจร step down นะครับ ซึ่งปรับแรงดันได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ผมมี switching ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ จะให้กับตัวปรับแรงดันตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ผมก็มีแค่นี้ไม่มีแอมป์สูงกว่านี้ ก็เรียกว่าชาร์จตามยถาเลยครับ ก็คือ สี่ แอมป์ ซึ่ง max สุดของอุปกรณ์ตัวนี้ที่มันจะจ่ายได้ครับคือ สี่ แอมป์ เพราะฉะนั้นเวลามันจ่าย สี่ แอมป์เนี่ย ซิงค์ ระบายความร้อนด้านหลังจึงค่อนข้างร้อนก็เลยต้องเอาพัดลมจ่อเป่านะครับ ไม่งั้น ก็จะมันก็จะ protect ตัวเองนะครับ protect ตัวเองโดย ตัดการชาร์จไปนะครับ อันนี้เขาจะมี โอเควางแบบนี้เพื่อระบายความร้อนได้ดีนะครับ เขาจะ protect ตัวเองโดยการตัด การชาร์จออกไปนะครับ เรามาดูว่า แรงดันปัจจุบันที่ ตอน ตอน ก่อนที่จะก่อนที่จะชาร์จเนี่ยแรงดันที่วัดได้แบตเตอรี่แต่ละเซลล์ ก็จะเป็น สามจุดสามสาม นะครับ ก็เพิ่งชาร์จไปได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคงจะ คงจะต้องชาร์จไว้อาจจะทั้งคืนหรือไม่ก็ ยาวถึงพรุ่งนี้เย็น ชุดนี้ถึงจะทำการประกอบได้นะครับ ก็อาจจะไม่ ตั้งตัวชาร์จไว้ถึง สามสิบ สามจุดหก โวลต์ แต่อาจจะไม่ให้ถึงก็ได้นะครับ อาจจะ ให้มันเลยไอ้ สามจุด สามจุดสี่ คือฝั่งนี้นะครับ อันนี้ สามจุดสามจุดสาม อยู่ ให้มันเลย สามจุดสี่ ให้ตัวนี้เป็น สามจุดห้า ก็ผมก็จะถอดประกอบ แล้วก็จะมาทำการชาร์จ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แอมป์ เพราะฉะนั้นผมชาร์จได้แค่ สี่ แอมป์ต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ไม่รู้จะกี่ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะ ได้เลย สามสิบ สามสิบ อ่า เลย สามจุด จุด ห้า ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตาม คำแนะนำของ คนขายเขาบอกว่าจะต้องทำการชาร์จ balance ให้ฝ่าแนวต้านจากโรงงานก็คือ สามจุดสี่ โวลต์มาให้มาก่อน ถามว่าไม่ชาร์จได้ไหม ให้ Active Balance ทำให้ได้ไหม มันก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าทางผู้ขายก็ ไม่แนะนำชาร์จดีกว่าว่างั้นนะครับ ก็เท็จจริงประการใดก็ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ก็ทำตามคำแนะนำของ ผู้ขายนะครับ แบตสองชุดนี้ เอ่อ ตัวนี้ตัวเล็กเนี่ย แปด แปดสิบสาม แปดสิบสาม เอ เอช ตามสเปคนะครับ แต่ว่าวัดความจุจริงได้ เจ็ดสิบสาม อ่า เจ็ดสิบห้า เขาจะมีโอห์มที่อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ในขณะที่ตัว ค่าความต้านทานของเจ้าตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก สามก้อน แต่ตัวนี้จะเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แต่ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเคครับ เราก็จะปล่อยให้ ตัวชาร์จอันเล็กๆของเราชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะทะลุแนวต้าน สามจุดสี่ ไปนะครับ อาจจะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะต้องปล่อยให้เขาชาร์จไปแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องมาชาร์จ ก้อนนี้ต่อ แล้วค่อยทำการประกอบ เป็นอันดับต่อไปนะครับ แบตชุดนี้มาพร้อมกับกล่องใส่นะครับ กล่องใส่เนี่ยจะเป็นสองขนาด ขนาดใหญ่เนี่ยจะมาพร้อมกับเชือก นะครับ พร้อมกับเชือก หิ้วแบบนี้นะครับ หิ้วได้เลยนะครับ ส่วนตัว ตัวเนี้ยเขาจะมีมือหิ้วแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการ ยึดยิงน็อตยึดตัวนี้ซะก่อนนะครับ แต่ว่าผม บาดเสียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายึดไม่ดีเนี่ยอาจจะหลุดได้ ก็คิดว่าอันนี้เอาไปใช้ ไม่ได้ใช้ในรถเอาไปตั้งไว้เฉยๆก็ไม่ต้องขันอะไรก็ได้ครับแค่เผื่อว่าจะต้อง maintenance เผื่อ เปิดขึ้นมาซ่อมโน่นนี่นั่นจะได้สะดวกนะครับ คือไม่ต้องขันเลยแค่แค่วางปิดไว้เฉยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองชุด เดี๋ยวก็จะทำการ รีวิวให้ท่านผู้ชม ดูอีกทีหนึ่งนะครับ รวมทั้งกับ หลังจากประกอบเสร็จเนี่ยเราอาจจะต้องทำการชาร์จ อีกรอบหนึ่งนะครับ คือชาร์จที่ ชาร์จเป็นเป็นแบบประกอบเสร็จก็คือ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ